ถ้าเธอจะถามถึงฉัน ว่าใจนี้นั้น มันคิดถึงเธอไหม ขอตอบมาว่าเสียใจ เรื่องคิดถึงใครเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลา ถ้าเธอจะถามถึงรัก ที่เคยแน่นหนัก แรงล้นด้วยเสน่หา ถามเพื่อประโยชน์อะไรนะ รู้แล้วใช่ว่า มันจะสำคัญต่อใคร จะหา ว่าฉันใจจืด ใจสีทั้งมืดก็ขอตอบว่าใช่ เพราะความผิดนั้นมันเกิดจากใคร กล้าตอบตัวเองไหม ใครคือคนผิดวาจา ขาดเธอใจต้องขาดใจ โลกมีทุ่มไป ชายที่น่าบูชา อย่าเข้าใจผิดเรื่องน้ำตา ที่ไหลนองหน้าเป็นเรื่องของลูกตา มัน
มีคู่เดียวเหรอคะ
เดี๋ยวขอไปฝึกก่อนนะเดี๋ยวจะมาเต้น สองสองสามสี่หนึ่ง ยังเต้นไม่เก่ง อ้าว เฮ้ย โอ้ยตายตายตาย
เอาอีกแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็จริงๆจะต้องร้อง2รอบ แต่ว่าเขาคงคิดว่าอุ้ยรอบแรกนี่เพราะมากแล้ว
ใช่
ครับผม
แล้วก็ยังมีท่านศิลปินแห่งชาตินะ พี่รุ่งฤดีแพ่งผ่องใสรออยู่ อย่าให้ท่านรอนานอีกสัก2นาทีอะไรแบบนี้อีกรอบนึงเนี่ย
เออ
นะคะ ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เราแถลงไปแล้วรู้เรื่องแล้ว <laughs> กราบขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยตาย
ถ้าถูกใจนะคะ กรี๊ดเลยใช่ใช่ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แสดงว่าวัยรุ่นทั้งนั้นเลยที่มาดูนะคะ
แน่นอน รุ่นแรก
แก้เกมแก้เกม เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขา บอกว่าแถลงบ่อยๆนี่ไม่ดีนะรอบเดียวพอ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่า โอ้ยตายแล้ว
คุณอาอยู่กับผมก่อนไหนๆก็เขาบอกว่าเดี๋ยวทำไมช่วงนี้อุบิเหตุบ่อยจังเลยเนาะ
โอ้นั่นน่ะสิ
<laughs> มีพลังอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับคุณอาครับ
ก็ สงสัยประจุไฟฟ้าแรงบางทีนะ
<laughs> ครับ
อันนี้ยังดีนะขึ้นมาถึงไมค์หายไปเฉย
ครับ
โอ้
ๆหายนี่หมายความว่าซุกเก็บไมค์ไปแล้ว
โอ
<laughs> เดี๋ยว้เชิญคุณอาตรงกลาง
เสียงไม่ได้หายเนาะ
เดี๋ยวช่วงนี้คนไหนที่อยากจะให้กำลังใจ
ขอบพระคุณมาดามยูนะคะ
นะครับเชิญเลยครับ
อันนี้ก็เป็นแบบว่าแฟนคลับที่แน่นเหนียวมาเราจำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้วนะ 20ได้มั้ย
เชิญเลยนะครับทุกท่านครับให้กำลังใจ
ตั้งแต่เป็นนักเรียนมัธยม
โอ้โห
ดูสิแล้ว
ว้าว
ขอบพระคุณค่ะอันนี้มาจากทุ่งครุใช่ไหมทุ่งครุเห็นไหมจำได้
เชิญครับเชิญครับใช้เวลาตรงนี้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับความสนุกสนานยังมีต่อนะฮะ เราใช้ทุกนาทีมีค่าจริงๆแล้วก็ตักตวงความสุขสำหรับคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเราจริงๆก็เอามุมเดียวแล้วไม่อยากให้เสียเวลาเลย
โอ้
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะแล้วก็ขอถือโอกาสในณเวลานี้นะคะว่าต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกสมาคมนะคะท่านพลโทหม่อมราชวงศ์ วโรรสบริพัตรค่ะที่ท่านอยู่รับชมรับฟังให้กำลังใจกับศิลปินทุกท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ไม่ต้องร้องซ้ำแล้วเนี่ยแต่ร้องสดได้นะ
อ้า
ถ้าเธอจะถามถึงฉัน
ถึงฉัน
หัวใจนี้นั่น
เอาปรบมือฮะปรบมือจังหวะเข้าจังหวะเข้าจังหวะโอเค
วันคิดถึงเธอไหม
ขอตอบมาว่าเสียใจ
มาว่า
ไม่คิดถึงใครเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลา
เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลา
แต่มีเวลาสำหรับแฟนเพลงทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้คุณจิตมา เจียใจนะฮะเราก็
มาเพื่อพี่หน่อย
ทุกอย่างเกิดปัญหาขึ้นได้ครับแต่ว่าเราสามารถที่จะแก้สถาน